เอาพี่เพชรเอาพี่พี่พลอยพี่พลอยป้อนน้องมานี่เอาเอาเอาไข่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 เอาไข่ได้เอาไข่ได้ไอ้พลอยเอาไข่ได้ไข่เอาไข่โอ้ยบอกถือซ่อมเฮียก่อนเออเอาโอ้มือเอามือเอามือโอ้ยมือนี่โคตรเสียวเลย <laughs> สิกัดกัน ไหนคนไหนพี่พลอยยกมือขึ้นสิไหนคนไหนพี่พลอย
เอ
โอ้ยผิดกันแล้ว ไหนคนไหนน้องเพชรยกมือขึ้น โอ้ย อุ้ย ใครมา อุ้ย
มามา
งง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 ดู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 ท่าทางเฮ้ยใครมา Good morning ก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ก่อนลูกพี่เพชรสวัสดีคุณแม่ก่อนโอ้พออยู่เราพี่ควักควักแตกแล้วพี่น้องควักแตกแล้วควักแตกแล้วมีคนมา โอ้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 เสียวยังแสดงให้เบิ้งลูกมานี่พุ่นพุ่น
ป้า
เอ
กินข้าวเหรอลูกหนูกินข้าวเหรอ
อ มามัม หนูกินข้าวค่ะ กินข้าวโอ้
ว้าย
ยหลอดวางขาเขา
เอาไปกินข้าวเดี๋ยวแม่ไปเก็บของแป๊บนึงเดี๋ยวจะเดินทางนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะ
ไปกี่โมง
เนี่ยสองโมงเช้าค่ะ
แม
เอาไปกิน่ข้าวต่อเดี๋ยวแม่ลงมาแป๊บนึงนะคะ
ไปแต่เช้าเลย
โอเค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 
โอเคโอเคไหมลูกโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
สะออนไลน์เนาะ ไหลไห่ไหลไห่ไหลหัว
เดี๋ยว อาอยู่ไหน
เมื่อคืน
สิ
<laughs>
ถ่ายรูปก็ได้ไหลให้
เออ
มาไป
บับบี้
วันพระได้ได้เมื่อคืนอ่ะ
ฮะ
วันพระ
เออเตี้ย
อืม
โอ้ยไม่น่าล่ะ
ยาย
เพราะว่าล่ะแม่ ข้าวนะ มากินข้าวนะคะมากินข้าวมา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 กินข้าวไม่มีไม่มีป๊าป๊าอาบน้ำก่อน อย่า มันไม่จิ๊บแล้วเนี่ย
มันจะถือฝ่ามือแล้ว
อืมมันจะไม่จิ๊บแล้วนี่
เอามาป้อนลุงหน่อยเร็ว
อืม
เร็ว ฮะ
อย่ากัดอย่ากัดอันนี้เขาไว้เสียบยายไม่ใช่เหรอยายเสียบแนวเสียบยายนะ อิ่มเหรอเด้มานี่มังหันมังหันกำลังกิน แม่เพิ่นได้ลงมาเพิ่นก็เลยเห็นแม่เพิ่นเพิ่นได้ดีใจหลาย
เฮ้ย
อืม
ไปปลุกอาไป
อืม
ไปปลุกไปลุงอยู่ข้างอาไปเก็บหนัง
ไอ ไอ ไอ
อาบน้ำไปได้ปลุกไป
เบอร์
บ่
บิด
บ่
บิดกัน บิด
ไว้ไว้ย้ายเสร็จไหนก่อนนี่
บิด
ไว้ย้ายเสร็จอันนี้ก่อน
บิด
แม่ น้องเพชรยา เพชร